ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยนาทนะครับนี่ โรงสีกู้เกียรติยูเทิร์นกลับมาวัดตรงเสวยกับวัดคุณพุ่มเนี่ยตรงไปข้างหน้าครับ ร้านอาหารมันทำจะน่าขายแต่ทำไมเจ๊งไม่รู้ คนไม่เข้ามันก็ได้ ชัยนาท13 นาทีก็ถึงนะครับโอ้นี่มีป้ายอัจฉริยะด้วยเนี่ยอัตโนมัติอัจฉริยะ ขอแซงขวาหน่อยนะครับพี่10 ล้อก็อาจจะช้าก็มี 3-4 เลนก็แซงหน่อย18 พ่วงครับ แล้วผมก็ก้าวซ้ายต่อครับ ยังอีก75 กิโล อีก1 ชั่วโมงจะถึง54 นาที ตอนนี้อยู่ทางเข้าโรงพยาบาลสัพพยา ชัยนาทเขื่อนเจ้าพระยาซ้ายมือครับก้าวทางนี้ซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายเข้าไปไม่ไกลฮะก็ถึงตัวเมืองชัยนาท ประมาณสัก25 โลก็ถึงตัวเมืองชัยนาทแล้ว หมายถึงว่าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่ใช่ว่ากลับตรงนี้ตรงไปนี่ก็ อำเภอ จังหวัดนครสวรรค์นะ10 ล้อปาดหน้าผมขอเข้าขวานะครับ ไม่ว่าครับจะปาดไปเลยก็ว่าเปิดไฟก่อนไม่เป็นไรครับปลอดภัยดีที่สุด ช่องขวานี่เฉพาะแซงนะครับแซงเสร็จเข้าซ้ายต่อนะครับ สัพพยา รีสอร์ทโอ้ชื่อตามอำเภอเลยนะ เคยมานอนแล้วครับ เป็นบังกะโลไม้ ผสมปูนครับ วันนี้ทำ ถนนกันโอ้โหสวยงามครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่ถึงทางถึงด่าน ด่านของ จังหวัดชัยนาท ทางหลวงนะชื่อว่าศูนย์บริการทางหลวง ชัยนาทครับ โอเคครับดูคลิปต่อเนื่องครับ